สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้จะพามาดูสาวน้อยอารมณ์ดีเม่งน้อยคนสวย อาบน้ำทาโลท้าลมหนาว <laughs> ดูตะมู ฉีดน้ำ
น้ำให้หินมันแน่น
เออ ดูนะคะ
สปาโคลน
เออ เดี๋ยวสปาโคลนก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเล่นอ่าง เอ้ยดูนะคะ เปิดใส่อ่างรอเลยตาหมู เอ้ยดูนะคะ มาดูเด็กน้อยนะ มาดูเด็กน้อยสปาโคลนอุ้ยดูเอ้ย เอ้ยนี่นะคะ เอ้ยชุบแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ความสุขของหมูน้อยเอ้ย เอ้ย นั่นนั่นนั่น เอ้ย กำลังดีดนะคะเข้าใกล้ไม่ได้ กำลังดีดเข้าใกล้ไม่ได้ เด็กน้อยอารมณ์ดี บรรยากาศอ่ะอ่ะดึงสายยานนะ อ่ะอันนี้เอ้ยดูไม่พอใจเออเออเออนี่คืออารมณ์ของเด็กไม่พอใจนะคะ ไม่ได้ดังใจนะคะจะเล่นสายยาง ไม่เล่นสายจะอ่าจะดึงสายยางเล่น ถอยถอยถอยนี่เห็นไหมคะรู้ด้วยนะคะว่ามีคนพูด เอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยดูฟาดงวง เอ๊ะ เด็กดื้ออารมณ์ดีนะคะเด็กดื้ออารมณ์ดีเอ๊ะดูเออ <laughs> ฮะ นี่ถ้าหลบไม่ทันนี่คือ แบนนะ เอ๊ะ
คุณเริ่มมาเองนะคือตั้งยังไงบ้าง ตั้งได้เพราะ
ลองทรายไอจูเลย โอ้ระวังลื่นเด้อหนูเมงระวังลื่นเด้อลูก ระวังลื่นเด้อนั่นเห็นไหมตามูมาอันนี้เลยเนี่ยระวังลูกลื่นเด้อนี่ ระวังลื่นเด้อละ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง พอแล้วหนูเมงพอแล้ว โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่าง ใจเย็นหนูเมงใจเย็นเขากำลังล้างอยู่ ใจเย็นใจเย็นลูก เดี๋ยวจะให้เล่นน้ำอ่างนะคะ เดี๋ยวให้สปาโคลนก่อน สปาโคลนก่อนนะคะเมงเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดูดูฟาดงวงเอ้ย เด็กดื้อนะคะดูนะคะเอ้ย เอ๊ะอ่ะอ่ะสปาโคลนดูก่อน มาดูนะคะ
เอ๊ะนี่
ช้างสปาโคลน เม่งน้อยสปาโคลนนะคะ พร้อมชุบแป้งทอดนี่ ความสุขของเจ้าเม่งน้อยเอ๊ะตีลังกานะคะ ความสุขของเจ้าเม่งน้อยเอ๊ะ
น้องถอยก่อนลูก
เอ๊ะ นี่นี่นี่ นี่เป็นอะไรเอ๊ะ
นี่
เราไม่ได้
เอ๊ะ
อะไรไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ ยังเปิดน้ำใส่อ่างนะคะยังเปิดน้ำใส่อ่างเดี๋ยวก็จะพาไปเล่น อ่า
วันดีอยากเล่นด้วยมาก
สองพี่น้องอ่ะปล่อยพี่วันดีออกมาเลยดูนั่งรอแล้ว ให้ดูคนสวยนั่งรอ <laughs> เป็นท่าเป็นท่าเฉพาะของเด็กหญิงวันดีคนสวย ให้ดูนะคะท่านางนั่ง ท่านั่งของนาง เอ้ยดูสวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนเลย จ้าช่วยๆก่อนพี่วันดีปล่อยพี่วันดีไปเล่นกับเมงเลยพี่อาม ปล่อยพี่วันดีไปเล่นกับเมงเลย โอ้ยนั่งรอนะคะ
ไว้จำหนู จำหนู
จุบหนู
โอ้จุ๊บหนู วันดีเขารักน้องนี่
ไอ้วะไอ้มันวะ
เออกระจุกจุ๊บเต้มาน้อง
อ่ะปล่อยคนสวยออกมาแล้วนะคะปล่อยคนสวยออกมาแล้ว อ่ะพี่วันดีไปสปาโคลนก่อนค่อยเล่นอ่างนะคะ พี่วันดี
วันดีรักน้อง
ไปสปาโคลนก่อนเหมือนเมงนี่
โอ้จุ๊บตรงนี้ด้วย
ไปสปาโคลนกับเมงก่อนลูกมานี่เร็ว
โอ้จุ๊บอย่างนี้
ไปสปาโคลนกับเมงก่อนดูนะคะ เมงเปลี่ยนสีแล้ว
อันนี้จำหนู
เอ้ยเด็กอะไรไม่รู้จักหนาวเลย
จำหนู
เด็กน้อยไม่รู้จักหนาวเลยนะคะ
ลง ลงลงมา
เอ้ยดู
หนู
ความสุขของเจ้าเมงน้อย
ลง
เด็กน้อยอารมณ์ดี อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูนะคะ เอ้ย เอ้ยเป็นอะไรนุ่มเมง
นี่ อ๋อ
เดี๋ยวถ้าแดดร้อนๆกว่านี้นะคะอาบน้ำ อ่าเปิดน้ำเต็มอ่างถ้าอากาศร้อนๆเดี๋ยวก็จะพา เด็กๆอ่าอาบน้ำนะคะเล่นน้ำอ่าง แต่ว่ายามเช้าเช้านี้ บรรยากาศยังเย็นอยู่นะคะยังไม่ อยากจะให้ลง แช่ในน้ำนะคะ เปิดไว้ก่อนแต่คนสวยดูนะคะ <laughs> มุ่งไปที่อ่างก่อนนะคะคนสวยมุ่งไปที่อ่างก่อน เดี๋ยวให้ร้อนๆก่อนพี่วันดีเดี๋ยวจะให้เล่นน้ำอ่างนะคะ ไปเล่นสปา ไปเล่นสปากับเมงก่อนเร็ว ไปสปาโคลนกับเมงก่อน เดี๋ยวอากาศร้อนๆเดี๋ยวจะพาเล่นน้ำนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศยังหนาวเย็นอยู่ เดี๋ยวให้เมงสปาสปาโคลน อ่า เอ๊ะจะมุดไปไหนนะเมง อ่ะสปาโคลนเลยลูก นะ เอา เอา ได้ยินเสียงช้าง ได้ยินเสียงช้างเชือกอื่นร้องนะคะดู หูกลางเลย ดูเจ้าเมงหูกลางพี่วันดีวิ่งเข้าคอก <laughs> ได้ยินเสียงช้างเชือกอื่นร้องพี่วันดีวิ่งเข้าคอกนะคะ กลัว ส่วนเจ้าเมงนี่หูกลางใสเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่รู้จะกลัวอะไรกับเขาเลยเมง อ่ะ พี่วันดีได้ยินเสียงวิ่งเข้าข้อโกนเพื่อนเลย <laughs> เป็นช้างที่กลัว เป็นช้างที่กลัวนะคะพี่วันดีนะจะไปเล่นโคลนทำไม พี่วันดีคนสวย ความสุขของเจ้าเมงน้อย โอ้ยจะดึงจากปาก อ่ะอ่ะอ่ะระวังลื่นด้วยลูก อ่ะ อ่ะน่ะน่ะ นี่นี่ถ้าปล่อยเมง นี่ถ้าปล่อยเมงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะไปจับตามจับที่ไหนนะคะ เอ้ย ดูดูได้ยินเสียงช้างเชือกอื่นร้อง หูกลางหางชี้เลยเมง เฮ้ยดูนะคะ หูกลางหางชี้เลยเมงน้อย เอ้ย โอ้ยดูคนสวยเออเออวิ่งออกกำลังกายคลายหนาว เอ้ยวันนี้จะปล่อยให้วิ่งออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ เอาเอาวิ่งเลยลูกเอา เอา โอ้แม่ก็อยากเล่นกับลูกนะคะ อย่าเล่นตะเลิดเด้อ อย่าเล่นตะเลิดเด้อ <laughs> ดูสามแม่ลูกนี้นะคะโอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะ อ่ะ
เล่นต้นหา
อ่ะเล่นซ่อนแอบก็มีนะคะโอ้ ดูแม่ก็พอแม่ เออ นั่น
โอ้ยลิลลี่
นั่นลิลลี่จะเล่นตะเลิดเด้อแม่ลิลลี่ เอาไม่อยู่นี่ยุ่งอีก
มา นี่เร็ว มามา
อ่าสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบ อ่าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ